バーソロミュー・クマに飛ばされたルフィがたどり着いたのは、
นี่ครับหลังจากที่บาโทโรบิลคุมาได้พัดพวกลูฟี่ไปนะผมลูฟี่ก็ได้ไปอยู่กับเกาะเจ็ดเทพโจรสลัดครับผมโบอาแฮนค็อกนะผม
王下七部会ボア・ハンコックが治める女ヶ島アマゾンリリーだった。
นะฮะเป็นเมืองลับแลนะเป็นประเทศลับแล
当初気ままに振る舞うルフィを敵視するハンコックだったが、
ก็คือตอนแรกอ่ะลูฟี่ก็ได้ต่อสู้กับพี่น้องของแฮนค็อกนะ
やがてルフィの大気に触れて心を許し、
แล้วก็ได้พิชิตใจแฮนค็อกไว้ด้วยนะผม
すっかり惚れ込んでしまう。
นี่ฮะก็เลยได้มีเพื่อนเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนี่ฮะส่วนเอสกับหนวดดำก็สู้กันนะผมนะ
そんな中、重大な事件が報じられる。黒ひげ
ตอนนี้
マーシャル・ディ・ティーチが
เนี่ยผมมาเชลดีทีสแน่เป็นไง
ルフィの兄エースを捕らえ、
ก็คือเอสอ่ะ
新たに七部会に任じられたという。
คือไม่ให้หนวดดำไปสู้กับลูฟี่เพราะหนวดดำมันจะไปเอาลูฟี่
エースが海軍によって公開処刑されることを知ったルフィは、
ไว้ในมาริฟอร์ด ใช่พูดผิดพูดผิดพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะครับผม
ハンコックの助力を得て、
นี่ฮะพอลูฟี่รู้ว่าเอสถูกจับนะแพ้หนวดดำ
兄が幽閉されているインペルダウンに潜入。
ก็เลยให้แฮนค็อกพามาที่อิมเพลดาวนะผม
そこでバギーや
นี่
元バロックワークスのエージェントたち、
แล้วลูฟี่ก็ได้เจอบาร์กี้ไว้ด้วยเป็นไงล่ะ
革命軍幹部
แล้วก็ได้เจออีวานคอฟด้วยนะผมแล้วก็ได้เจอมิสเตอร์ทีด้วย
イワンコフら囚人たちの協力で最下層に到達するが、エースは
พอ
海軍本部に移送される。
แฮนค็อกรู้ว่าลูฟี่เป็นลูกของดราก้อนก็เลยช่วยครับผม
俺行くよ、海軍本部。
ฉันจะไปให้ได้
もし諦めたら
ไปที่ศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือ
悔いが残る。
上層階への通路を塞がれた一行は、
นี่ครับผม อีวานคอฟก็ได้ช่วยลูฟี่นะแหกคุกอิมเพลดาวไปครับผมนี่แล้วก็เจออดีตเจ็ดเทพโจรสลัดคอกคไดนะผม
さらにかつての強敵クロコダイル、戦争に反対して投獄された王下七部会
แล้วก็เจ็ดเทพโจรสลัดจิมเบนะครับผม
海峡のジンベエを加え脱出を図る。
ก็คือได้เป็นพันธมิตรกันนะตอนนี้
そんなルフィたちの前に意外な男が現れる。
ช่วยกันแหกคุก แล้วลูฟี่ก็ได้เจอกับหนวดดำด้วยครับเป็นไงล่ะ
かつてジャヤで出会い、エースを捕らえて海軍に引き渡した張本人、
ซึ่งคือหนวดดำมันก็บอกหมดเลยว่ากูนี่แหละชนะพี่มึงแล้วเอาพี่มึงเนี่ย
黒ひげである。
ไปส่งให้กับกองทัพเรือเนี่ยครับเซฮ่าฮ่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะหมวกฟาง
久しぶりだな、麦わら。もうすぐ始まるぞ。
อีกไม่นานก็จะเริ่มแล้วการประหารที่
おめえの兄貴の公開処刑がよ。
สถานะของพี่ชายแกนะ
黒ひげに挑発され、怒りに任せて戦いを挑むルフィだが、
ลูฟี่ได้ไปต่อสู้กับหนวดดำนะครับผมด้วยความโกรธที่ถูก
ジンベエの説得によりエースの救出を優先してインペルダウンを脱出する。
ยั่วยุ แต่ด้วยคำพูดของจิมเบ ลูฟี่ก็เลยเปลี่ยนใจว่าจะไปช่วยเอสนะครับผม
しかし海軍本部へ続く航路上には正義の門が立ちはだかる。
ซึ่งก็คือได้มาอยู่ที่ประตูแห่งความยุติธรรมนะครับ
それを開くため、ミスター2はただ一人獄内に残る。
นี่ครับผมมิสเตอร์ทูไม่ใช่มิสเตอร์ทีมิสเตอร์ทู
ボンちゃん、
ก็ได้ช่วยไว้นะผมบอลจัง
門がもう閉まる。
ประตูจะปิดแล้วพวกเราไปก่อนนะ
俺たち
ขอบคุณมาก
行くよ。ありがとう。
แล้วคือลูฟี่ก็ร้องไห้แล้วผมหมวกฟางจังช่วยพี่ของเธอให้ได้นะ
麦ちわん、必ず兄貴救ってこいや。
ミスター2の覚悟を胸に海軍本部マリンフォードへ向かうルフィたち。
เนี่ยลูฟี่ก็ได้มาแล้วครับผม
そこにはすでに海軍大将や
ได้มามาริฟอร์ดนี่เจอสามพลเรือเอกนั่งอยู่นะผม
王下七部会、海兵の大軍勢が集結している。
แล้วก็มีเจ็ดเทพโจรสลัดเป็นกองหน้านะครับ
公開処刑を前に海軍本部元帥戦国は
นี่ฮะ ก่อนเริ่มการประหาร
この戦争の意義について語る。
ที่สาธารณะ จอมพล แห่งกองทัพเรือเซนโงคุก็คือได้
それはエースの生い立ちに関する驚くべき事実である。
บอกกับทุกคนบนโลกนะครับว่าเอสเนี่ยเป็นทายาทของโกโรเจอร์นะครับ มา ตอนนี้เราได้เล่นเฮ้ยมีหนวดขาวอ่ะท่านผู้ชมมีหนวดขาวอ่ะ เฮ้ยเอาเลยไหม เล่นพี่เบิ้มเลยไหมเดี๋ยวจะมีจิมเบมีโคโคไดมีลูฟี่ใจมันไปหนวดขาวแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวขอเล่นพี่เบิ้มบิ๊ก ขอเล่นพี่เบิ้ม เขาชื่ออะไรวะเดี๋ยวผมนึกก่อน เอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับผมเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหนวดขาวนะครับผมหนึ่งในสี่แห่งจักรพรรดินะอ่ะไป
乗るか、俺の船によ。
海軍本部マリンフォード。
นี่ครับผม ที่นี่คือกองบัญชาการใหญ่มารินฟอร์ด
白ひげ海賊団との決戦に備え、
นี่ ทหารจำนวนมาก
海軍大将や王下七武海をはじめとした
ไม่ คือมีทหารแบบฝีมือดีแล้วก็มีพลเอกแล้วก็มีเจ็ดเทพโจรสลัดอยู่ด้วยนะครับผม
大軍勢が集結していた。公開処刑を前に
เดี๋ยวผมกดอันนี้ไปเลย
海軍本部元帥戦国は
ให้มันเล่าอัตโนมัติเนี่ยฮะ
この戦争の意義について語る。
ประกอบปัญหาเนี่ยไอเซนโงคุเนี่ยมันก็ได้ประกาศบอกว่าเอสเนี่ยเป็นลูกชายของโกโรเจอร์นะครับท่านผู้ชม
諸君らに話しておくことがある。
มีเรื่องที่ต้องบอกทุกท่านไว้
ポートガス・D・エース。
เกี่ยวกับความหมายอันยิ่งใหญ่
この男が
ของการ ที่โปรโตกัสดีเอสชายผู้นี้จะจบชีวิตลงณที่นี้นะวันไหน
今日ここで死ぬことの大きな意味についてだ。エース、
เอส
お前の父親の名を言ってみろ。
ผู้ชื่อพ่อของนายออกมาสิ
俺の父親は
พ่อของฉัน
白ひげだ。
คือหนวดขาว
違う。
ผิดแล้ว
違わねえ。
ไม่ผิด มีแค่หนวดขาวเท่านั้น
白ひげだけだ。他にはいねえ。
ไม่มีคนอื่น
当時、我々はかすかな情報を頼りに必死に探したの。
ตอนนั้น พวกเราใช้ข้อมูลเพียงเล็กน้อย
あの男の子供がいるかもしれない。
ความหาสุดชีวิต ความหาสุดชีวิตเพราะคิดว่ามีลูกของชายผู้นั้น
世界最大の悪の血を引いて生まれてきた子供。
เด็กที่สืบสายเลือดชั่วร้ายที่สุดในโลก นั่นก็คือนายไงล่ะ
それがお前だ。
รู้ดีอยู่แก่ใจไม่ใช่หรือไง
知らんわけではあるまい。
สะอึกเลยเอส
お前の父親は
พ่อของนายคือเจ้าแห่งโจรสลัด
海賊王ゴールド・ロジャーだ。
โกโรเจอร์ราชาโจรสลัดไงเล่า โอ้โหพี่ก็อึ้งเลยวะ ทุกคนอึ้งหมดเลยครับผม
2 年前か。
2 ปีก่อนสินะ
お前が自身の海賊団を結成し、
ที่นายก่อตั้งกลุ่มโจรสลัด
船長として卓越した力と速度でこの海を駆け上がっていった時、
ด้วยตัวเอง แล้ว โลดแล่นในทะเลด้วยพลังและความเร็วสูงสุดในฐานะกัปตัน
我々はようやく気づいたのだ。
ในที่สุดพวกเราก็ตระหนัก
ロジャーの血が
ว่าสายเลือดของ
絶えていなかったことに。
โรเจอร์ยังไม่สิ้นซาก
だが、我々と時を同じくして、
แต่ หนวดขาว
それに気づいた白ひげは、
ที่ตาหน้าได้เวลาเดียวกับพวกเรา
お前を次の海賊王に育て上げるべく、
กับชุบเลี้ยงนายให้เป็น เจ้าแห่งโจรสลัดคนต่อไป
かつてのライバルの息子を
ให้ลูกชายของคู่แข่ง
自分の船に乗せた。
違う。俺が親父を海賊王にするために、あの船に。
そう思っているのはお前だけだ。
คนที่คิดแบบนั้นมีแค่นายคนเดียว
現に
พวกเราไม่อาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแบบสุ่มเสี่ยงสุ่มห้าได้
我々が迂闊に手を出せなくなった。
สุ่มสี่สุ่มห้าได้จริงๆนายได้รับการปกป้องจากหนวดขาว
お前は白ひげに守られていたんだ。そして放置すれば
แล้วพอ
必ず
ปล่อยทิ้งไว้
海賊次世代の頂点に立つ資質を
นายก็เริ่ม ฉายแววความสามารถที่จะขึ้นสู่จุดสูงสุดในยุคสมัยของโจรสลัดได้
発揮し始める。だからこそ
เพราะฉะนั้น
ここでお前の首を取ることには
การตัด หัวนาย
大きな意味がある。
ที่นี่ จึงมีความหมายอย่างมหาศาล
たとえ
ต่
白ひげとの
อให้ต้องทำสงครามเต็มรูปแบบกับหนวดขาวก็ตาม
全面戦争になろうともだ。
เซนโงคุคือตอนนี้แม่งไอเซนโงคุแบบ ผมไม่ชอบมันเลย <laughs> มีแต่คนบอกโอ้ นี่ครับผมมึงจะทำสงครามกับใครนะอย่าบอกนะว่า
まさか。海底に影が。
มีเงาจากใต้น้ำครับมาแล้วครับผมเรือบอดี้บิ๊ก
モビーディック号が来た。
เมื่อบอดี้ดิกมาแล้ว
白ひげ。
หนวดขาวชิโนคิ มาแล้วครับผม
ラララララ、
กูเรา
何十年ぶりだ戦国。
ไม่ได้เจอกันกี่สิบปีแล้วเนี่ยเซนโงคุ มาแล้วครับผมหนวดขาว นี่ กลัวที่ไหนล่ะ
俺の愛する息子は
ลูกรักของข้ายังปลอดภัยอยู่ใช่หรือเปล่า
無事なんだろうな。
หนึ่งในสี่แห่งจักรพรรดิ
ララララララ、
หนวดขาวเอ็ดเวิร์ดนิวเกตโอ้นิวเอ็ดเวิร์ดนิวเกต
ちょっと待ってな、
กุรากุรารออีกหน่อยนะเอสบางทีผมแปลเร็วหรือว่าแบบพูดผิดพูดเร็วก็ขอโทษด้วยนะครับผมพ่อ
エース。
เอาละผม เบ่งพลังแล้วท่านผู้ชม มา นี่ครับพลังของผลกุระกุระครับผมผลสั่นสะเทือน
勢力で上回ろうが
ถึง
勝ちと高をくくるなよ。
คนของเราจะเยอะกว่าแต่อย่าเผลอประมาท
最後を迎えるのは
คิดว่าชนะมันเด็ดขาดฝ่ายที่แพ้อาจจะเป็นเราก็ได้เพราะชายผู้นี้
我々かもしれんのだ。あの男は世界を滅ぼす力を持っているんだ。
มีพลังที่สามารถทำลายล้างโลกได้อยู่ไงล่ะนี่ครับผม
ララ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 。
กูรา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 
スエイジ。
เนี่ยผม ISS นี่ครับผมโอ้โห
青木
อาโอคิ
若
พวกเด็กๆ
造が。
<laughs> ลูฟี่ตกมาครับ ลูฟี่
エース！
เอส
やっと会えた。
เจอกันจนได้นะ
助けに来たぞ。
มาช่วยแล้ว
久しぶりだな、白ひげ。
ไม่ได้เจอกันนายนะหนวดขาวเอาละผม คอคไดมันก็คือจะไฟกับหนวดขาวแต่ลูฟี่ช่วยไว้หรอ
なぜお前が白ひげをかばう？
ทำไมนายถึงมาปกป้องหนวดขาว
やっぱりこのおっさんが白ひげか。
ลุงคนนี้เป็นหนวดขาวจริงๆสินะ
じゃあ手出すな。
ถ้างั้นก็ห้ามยุ่งกับเขาเพราะเอสชอบลุงคนนี้
エースはこのおっさんを気に入ってんだ。
小僧、その麦わら帽子、
เจ้าหนูหมวกฟางนั่นคล้ายกับที่ผมแดง
赤髪が昔かぶってたやつによく似てるな。
ใส่สมัยก่อนเลยนะ
おっさん、シャンクス知ってんのか？
แชง ก่อนหน้านี้
俺預かってんだ、シャンクスから。
บังอาจใช้ฉันฟรีๆนะ
兄貴を助けに来たのか。
ให้ฉันฟรีๆมาน่ะมาช่วยพี่ชายเหรอ
そうだ。
ใช่แล้ว
相手が誰だか分かってんだろうな。
น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ว่าคู่ต่อสู้เป็นใคร
おめえごときじゃ命はねえぞ。
คนอย่างเธอไม่รอดชีวิตหรอก
うるせえ！おめえがそんなこと決めんな。
หนวกหู นายไม่ต้องมาตัดสินเรื่องแบบนั้น
俺は知ってんだぞ。
ฉันรู้นะ
お前海賊王になりてんだろ。
นายอยากจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดใช่ไหมล่ะ
海賊王になるのは
คนที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดคือฉัน
俺だ。
くそ生意気な。
อวดดีชะมัด
足引っ張りやがったら承知しねえぞ、放ったれ。
ถ้ามา ขัดขวางแล้วก็ ตายไม่รู้ด้วยนะไอเด็กน้อยเอ๋ย
俺は
ฉันทำสิ่งที่ฉันอยากทำฉันจะช่วยเอส
俺のやりてえようにやる。エースは俺が助ける。
เอาละลูฟี่
エース、
<laughs> มาครับผมเอสจะไปหาเดี๋ยวนี้แหละมา เล่นหนวดขาวเอ็ดเวิร์ดนิวเกตมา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 
弟だ。
มา
奴らを広場に上陸させるなよ。
มามึนเลยมาผมเล่นหนวดขาวปึ๊บปึ๊บ
この湾内で確実に仕留めろ。
ปึ๊บ มึงมานี่ ขึ้น quest ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวมาขอโกดก่อนเกตก่อนเกตมาฮึก
麦わらのルフィにおいて未来の有害因子。
โอ้โหหนวดขาวโหดครับผมตอนนี้
エースと共に育った義兄弟であり、その血統は
มาถึงก็กวาดก่อน
革命家ドラゴンの実の息子だ。
เฮ้ย โอ้ปึก มาโชว์โชว์โชว์ปึ๊บมานี่มึงถือ จืบชืบชืบชืบเฮ้ยเฮ้ย
さっさと広場に上陸してえのに
โอ้ยโหดไปไหนต่อ
邪魔しやがる。
มา แดดมาแดดแดดแดดเฮ้ยตอนนี้ผมใช้จอยเล่นนะผมมา ไปทางไหนต่อเฮ้ย
麦わらは俺が
โอ้ โหข่าวอย่างโหดตอนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่ แล้วจะไปทางไหน ท่านผู้ชม ก็ไปทางไหนวะปึ๊บ พุ่งอย่างแรงพุ่งทีบ้านพังท่านผู้ชมหนวดขาวสี่จักรพรรดิเรามา
こんな戦争二度とねえ。七武海で盛り上げようじゃねえか。
มาไม่กลัว กูกลัวไหม เดี๋ยวเข้า cutscene
<laughs>
<laughs> นี่ครับผมโดฟามิโกเจ็ดเทพโจรสลัดนะผม
何がおかしい、ドフラミンゴ。
มีอะไรแปลกเลยโดฟามิโก
何がおかしいかって？
ถามว่ามีอะไรแปลกงั้นเหรอ
この時代の真ん中にいる感じさ。
ความรู้สึกที่ได้อยู่ศูนย์กลางยุคสมัยนี้ยังไงล่ะ <laughs> เสร็จมันพวกนายออกไปฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ หยุดนะโดฟามิโก
海賊が悪、海軍が正義、
โจรสลัดคือความชั่วร้ายกองทัพเรือคือความยุติธรรมเรื่องพันนั้นจะไปเปลี่ยนมุมมองได้ยังไง
そんなものはいくらでも塗り替えられてきた。平和を知らねえガキどもと
มุมมองของเด็กที่ไม่รู้จักคำว่า
戦争を知らねえガキどもの価値観は違う。
ความสงบสุขกับเด็กที่ไม่รู้จักความยุติธรรม ต่างคนต่างฆ่ากันเองครับผม
頂点に立つ者が善悪を塗り替える。
คนที่ยืนอยู่จุดสูงสุด
今この場所こそ中立だ。
สามารถ เปลี่ยนดีชั่วได้ตอนเนี้ย
正義は勝つって。
ความยุติธรรมต้องชนะ
そりゃそうだろ。
มันแน่นอนอยู่แล้ว
勝者だけが正義だ。
เพราะมี แค่ผู้ชนะเท่านั้น โดฟามิโก้ครับผมหนึ่งในตัวละครที่ผมชื่นชอบที่สุดเพราะเขาคือโหดเท่ มาจะไปไงวะ กูต้องไปทางไหนวะเนี่ยนี่เดี๋ยวกูพุ่งไว้ก่อนมาเดี๋ยวซัดก่อน เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บเอาทาชิงิเหรอทาชิงิ เดี๋ยวทาชิงิขอท่านี้หน่อยเป็นไง มาครับ
次世代の申し子、
แหวก
その器を見極めよう。
ต่อทาชิงิ มาครับฮาคิราชันเรียบร้อย เฮ้ยตาเหี่ยว ตาเหี่ยวมันตัดให้วะท่านผู้ชม โอเคตาเหี่ยวดีมาก อะไรอีกอะเนี่ยเฮ้ย
惨撃。
ไรสโมเกอร์สโมเกอร์เหรอเฮ้ยสโมเกอร์สโมเกอร์สโมเกอร์
最後まで戦えなくてすみません。
เฮ้ย มาสโมเกอร์ เอานี่ไป โฟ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 โอเรา ไรสโมเกอร์สโมเกอร์คือต้องการเหรอ หาสโมเกอร์เฮ้ย โอ้โห ฟันรัวๆเลย ตาเนี้ยคือฟันรัวๆจัดๆอะ
造作もない。
มาเดี๋ยวขอลุยกับ
男
ตรงนี้ก่อน
敵も味方も皆同じじゃ。
เอานี่ไปกินสโมเกอร์ โอ้โหหาย เดี๋ยวนะผมต้องไปทางนี้นี่หว่าท่านผู้ชม เดี๋ยว งานเข้าผมแล้ว
くたばるわけにもいかねえ。
เดี๋ยวไปไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปผิด
撤退だ。
ไปทาง quest ขึ้นอยู่ทางนู้นน่ะ เดี๋ยว งานเข้าแล้วกู เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ โอ้โหตาเหี่ยวมันฟันรัวๆเลยท่านผู้ชม ชิบหายแล้วถึงเรือแล้ว ตาเหี่ยวมันฟันถึงเรือแล้วท่านผู้ชม อะไร มาพวกมึงอะมา โอ้โหผมนี่แบบไม่ค่อยชอบ ไม่เอาโดฟามิโก้ เดี๋ยวมองไม่เห็น
この力、慎みはせんぞ。
เดี๋ยวโชว์ มานี่โดฟามิโก้น่าจะโดนนะ โดนว่าโดนหลับเลยแหละเรียบร้อยโดฟามิโก้หลับไปแล้วผม
面白い。
โอ้โหน่าสนุกดี ไม่ต้องน่าสนุกหรอก เฮ้ยท่านผู้ชมผมต้องรีบไปทางนี้ละ เดี๋ยวต้องรีบไปช่วย ก่อน
ルフィ、
เดี๋ยวต้องรีบ
必ず生きてここへ来ると信じておった。先を急ぐのじゃ。
รูฟี่ เดี๋ยวผมต้องกลับมาที่เดิมนะท่านผู้ชม
楽しませて
แดดไป แดดไปโอ้โหตรงนี้แม่งเยอะมึงเยอะมึงอยู่กันเยอะเกินไปหรือเปล่า อูเราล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 า เดี๋ยวแดดไปแดดมา ฮือฮือฮือ มานี่ ฮือเอานี่ไปกินมึง ฮาคิราชัน ฮือฮือเอานี่ไปกินครับผม มาแหวก ทะเลมีฮอกก็หลับเหมือนกัน เรียบร้อย มีฮอกหนีไปแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวหยุดโกรธก่อน ไปไงต่อวะ ต้องไปทางนี้ปะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ
勝負は預けよう。
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปไงต่อวะเนี่ย เดี๋ยว
これ以上
โตต้องย้อนไปย้อนมากูระเบื่อจัดเลย
敵を勢いづかせるな。
ไป ไปไงไปงี้โอเค เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้ก็ได้ท่านผู้ชม ไม่ใช่เราเล่นตัวละครตัวใหญ่ด้วยเราเลยงงนิดๆนะครับอ้าว ร้อย เดี๋ยวปึ๊บ อยู่ไงวะนะ อยู่ไงกันวะอ๋ออยู่นี่ใช่ไหมมึงหือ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  หือ หือมานี่มึง หือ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  โอ้โหอยู่กันแม่งกันเยอะจริงๆท่านผู้ชม หมุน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  ไปโอ้โหส้นตีนเยอะส้นตีนเยอะ เดี๋ยวนะโชว์โชว์โชว์ ฮึบ มานี่โกรธก่อนเลยมาเกตเลยครับมา เอาอีกรอบนึงมามึงโอ้โหสี่จักรพรรดิโหดครับจังหวะนี้ เอ้ย ไปทางไหนต่อวะ คือ ไปทางไหนต่อวะเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยว ต้องหาก่อนไปทางไหนก่อนวะอ๋อไปทางนี้ท่านผู้ชม มา มึงเอานี่ไปกิน แหวกทะเล ปึ๊บเรียบร้อย หมดเลยอ้าวเหลือผู้นำใช่ไหมตอนนี้ก็คือยึดไปแล้วท่านผู้ชมตรงนี้ มา โกชอ เฮ้ย เรือถูกพังไปแล้วอ่ะ ไปไม่ได้เลยน้ำแข็งไอเอาเย กูจะฆ่ามึง คือ
エース、
เอานี่ไป ฮาคิราชันเอสรอก่อนนะโอ้โหฮาคิราชันทีเดียวตายห่าเลยโอ้แรงจัดท่านผู้ชมแรงจัด
何をしてる。たかだかルーキー一人に
ชิบหายละ
戦況を左右されるな。
เดี๋ยวอีวานคอป อีวานคอปอยู่ไหนอะ อ๋ออีวานคอป เกือบไปแล้วอีวานคอปไอ้สโมเกอร์โดนเต็มๆมึงเอานี่ไปกิน โดนจะจะโดนจะจะโดนจะจะมึง เรียบร้อยหายหมดนะครับ อย่าให้สี่จักรพรรดิโหดมึงจับลูกใครมาฮะ อะไร อะไรอะไรอะไร หือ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  หมดแล้วโอเคตรงนี้เรายึดได้แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวกูจะออกไง เดี๋ยวเราไปทางนี้แทน เฮ้ยไปไม่ได้เราต้องไปทางนู้นท่านผู้ชม วิ่งวิ่งวิ่งเลยอย่างเงี้ยต้องแดดแล้วล่ะ ไป แดดไปเพื่อชงเอาไป ไป ไอ้เหี้ยไปไม่ได้โอ้โหเดิน เดี๋ยวต้องไปตาม วิ่ง หนวดขาวกูวิ่งแบบเป็นตั๊กแตนเลย <laughs> เดี๋ยว มันต้องวิ่งไปทางนู้นดิ โอ้ เจอแล้วท่านผู้ชมมา มึงมา เอานี่ไปมึงแหวกทะเล มาดูถูก ผลกุลากุลาเหรอฮะ มาสิมาสิ มาคีราชันเรียบร้อย อ้าวล่วงเดอย่างเงี้ยฮะโอ้เมาโก้กูบิน
包囲壁を作動させろ。
เดี๋ยวเข้าคัตซีนเฮ้ยท่านผู้ชมมันเอากำแพงขึ้นว่ะ
始めろ赤犬。
เริ่มเลยอาคาอิโนะ ไอเวนอาคาอิโนะนี่ครับผมพลเรือเอกอาคาอิโนะ ภูเขาไฟดาวตก มาแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ครับพลังของผลแมกมาครับอาคาอินุเรา โอ้ ชิบหายแล้วไปครับกูจะไปไหนได้เนี่ยตอนนี้เดี๋ยว
氷が溶けていく。
ผมขอขึ้นไปตรงนี้ก่อน คาอินุ แป๊บนึง เดี๋ยว
作戦はほぼ順調。
ไปช่วยตรงนั้นก่อนตรงนั้นกระพริบแล้ว
これより速やかにオートガス
นี่ครับผมไอเวนาคาอินุ บาย อ้าวเจอมึงอยู่ใช่ไหม มึง
全部
เออ
死刑でいい
ฮือ
んでしょ、
ฮือฮือ
セノさん。
ฮือ เรียบร้อย บายครับ เพราะว่าเกมเนี้ยพวกพ้องเราจะตายไม่แต่ตัวเดียวไม่ได้นะท่านผู้ชมถ้าตายก็คือแบบเราต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะ โอเคไปช่วยเอาฟ้องเสร็จแล้วไปปุ๊บไปเอาลง ไหนเวนาคาอินุมึงอยู่ไหนกูจะฆ่ามึง มาโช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  โช โชมามึงเอาดิไปอยู่กันเยอะใช่ไหมเสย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  โหพลังหนวดขาวไกลนะท่านผู้ชม ทำไปเล่นไป มาไคนุมามาดิมาดิมาดิมา หืมหืมหืม ไป มา ปึ๊บ เดี๋ยวอยู่ไหนต่อนะ ไอเวนนี่ ไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยนี่หืมหืม มึงอยู่ไหนกันวะมาเด้มาเด้มาเด้ มามา มา มามามา โอ้โหกูไม่ไหวแล้วอาคาอินุมึงอยู่นี่เอาฮาคิราชันไปด่าโอ้โหจิมเบกูก็เด่นว่ะ เอานี่ไปกินมึง ทะเลแหวกไว้ซะ ไคนุไคนุไคนุอาคาอินุ ล่วงเลยมึงล่วงเลยมึง มึงโดนเขาเนี่ยมึงเน่า
わし
เสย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  เสย
なんとかしねえと、あいつらもうエースを。
มา ฮาคิราชันไปมาทะเลแหวกต่อท่านผู้ชมเฮ้ยโดนไหมนะ โดนอยู่ว่ะโอ้แต่โดนน้อยว่ะ
ワニ野郎、
ไคนุมึงอึดเหรอฮะมึงอึดเหรอ
俺と手を組まねえか。
ฮะ ฮะมึงอึดเหรอ
手下にしてくれの間違いだろ。
เรียบร้อยไคนุหลับไปแล้วชิบหายแล้วพวกเรากับพริบแล้ว ท่านผู้ชม เดี๋ยว มาช่วยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเมาโก้ เดี๋ยวโอเคช่วยหมดแล้ว สงครามมาริฟอร์ดนี่แม่งไอพวกนี้โหดนะเนี่ยท่านผู้ชม
そんなにわしと戦いたいのかい？
เอานี่ไปกินเลยระยะไกลเนี่ยคิซารุเหรอ
おお、こりゃ手強そうだね。
คิซารุเหรอคิซารุเหรอ เฮ้ยโดนไหมคิซารุโดนดิคิซารุโดนดิคิซารุโดนดิโดนดิคิซารุโดนไหม มามึง มา เฮ้ยโชว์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  โชว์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  เดี๋ยวนะโชว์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  โชว์โชว์โชว์โอ้คิสรุหลับไปแล้ว ไปไงต่อหมดคิสรุเป็นใคร มา กูไล่ฆ่าแม่งหมดเลย จัดการอาคาอินุกับคิซารุได้แล้วผม เดี๋ยวต้องไปทางไงวะ ชิเบนี่ครับผมโอ้เขากระไดเลือดมึงก็เหลือน้อยเนี่ยมาแล้วครับผมลูฟี่ นี่ครับผมฉากประจันหน้ากับพลเรือเอกนะครับ ตอนนี้ นี่
あらら、
อ้าว
とうとうここまで。
มาถึงนี่เลยเหรอ ท่าทางขึงขังดีนะลูกดราก้อน น่ากลัวจังเลยนะความเยาว์วัยนี่ มึงแก่กันแล้วไง ฉันมาชิงตัวเอส นี่ครับผม เอาฮิยิฮะสแตมยางยืด เอาละครับผม เกียร์2ไปแล้ว ช้าไปนะโอ้โหโดนคิสรุเตะว่ะ เจอกับเอาคิยิครับผม
お前のじいさんは恩人だが
ทิ้งปู่นายเป็นผู้มีพระคุณฉันแต่ฉันก็ไม่อ่อนข้อให้หรอกอะไรประมาณนี้นะครับ
仕方ねえよな。お前にはまだこのステージは早そうだ。
มาเอา สู้กับโอคิยิเหรอแกยังเลี้ยวไปที่มาอยู่ที่นี่มา เอานี่ไปก่อน ทะเลแหวกไปก่อนนะโอคิยิมึง โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว เอาโอเค เอาเลือดเอาอะไรไอซ์ไทอะไร ฮาคิราชันไปแล้วก็ตามไปด้วยนี่มึงไอซ์ไทเหรอคืออาโอคิยิอาโอคิยิเหรออาโอคิยิเหรอ
兄貴と一緒にここで死ぬとくか。
ฮือ แล้วก็เอาทะเลแหวกไปโอคิยิมึงอะ เน่าไปซะ แล้วก็ตามด้วยตามต่อมึง รัวๆไปเลยท่านผู้ชมโอ้โหไม่โดนว่ะดอกนี้ไม่โดน ไม่เป็นไรไอ้ลูฟี่มึง มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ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 มา มา มามา
さっさとかかってこい。
ちょっとそこ、どいてくれるか。
เอานี่ไปกินเลยโดนอัดก๊อปปี้มึงอะอาโอคิ ไอสปโลกอะไรเรียบร้อย เออฮือฮือ ฮือทะเลแหวก
えれえ張り切ってんじゃないの。
กระปิดกระเปรี้ยวดีนี่กระปี้กระเป๋าดีนี่ <laughs> กระปิดกระเปรี้ยว นี่ครับผมเข้า cutscene
あら。
เฮ้ย อ้าวอ้าว นี่ครับเอสจะถูกประหารแล้ว เฮ้ย โอ้ลูฟี่โดนหนักแล้วผม
度胸だけじゃねえ、麦わらのルフィ。
มีแค่ลูกบ้างั้นเหรอหมวกฟางลูฟี่
力がねえのなら、救えねえもんは頑張ったって救えねえよ。
ถ้าไม่มีพลัง พยายามมากแค่ไหน ก็ช่วยพี่ชายไม่ได้หรอกนะ เอสโอ้โหคิสรุเตะไปอีกครับ เอส ลูฟี่กูเหนื่อยแล้ว
ことか。
เห็นไหมล่ะ
じゃな
คนเขาอุตส่าห์บอกไว้แล้วแท้
麦わらボーイ。
ๆหายใจอยู่ใช่ไหม
岩ちゃん。
ลูฟี่ อีวานจัง
離せ、
ปล่อยนะลุงฉัน
おっさん。
こいつはもう十分やった。
เจ้านี่มันทำได้ดีเกินพอ
手当てを。はい。
รักษามันเฮ้ย
いらねえ。そんな時間ねえよ。
ไม่เอาฉันไม่มีเวลาทำอย่างนั้นหรอก
邪魔すんな。
อย่ามาขวางฉันนะ
エースは俺の世界でたった一人の兄弟
เอสน่ะเป็นพี่น้องคนเดียวในโลกของฉันนะ
なんだぞ。必ず俺が助け。
ฉันจะต้องช่วยให้ได้
ほざくだけの威勢の塊。
ไอตัวบ้าเลือดดีแต่ปากอย่างเด็กและ
若く
ดูไม่ได้
無様。
เละดูไม่ได้ <laughs> ไอ้บ้าแบบนี้แหละข้าละชอบนัก
そういうバカは好きだぜ。
โอเค แล้วก็ผ่านไปแล้วนี่ได้ SS เลยครับมา
ララララララ。
อูเรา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 ฮ่าฮ่า โอเคครับผมก็จบไปอีก EP หนึ่งแล้วนะผมซึ่งก็คือตอนนี้ลูฟี่กำลังช่วย S ได้ครึ่งทางแล้วแต่ก็ยังบาดเจ็บอยู่นะผมก็ได้เล่นหนวดขาวไปโคตรมันเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวไว้มาต่อกันนะผมอ่ะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผมเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย